คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะคุณหมอเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยเป็นเรียกว่าเคสแปลก เพราะว่ามีการไปพบก้อนดำๆในท้องของหญิงชราวัย เก้าสิบสอง ปีจำนวนทั้งสิ้นประมาณสัก หกสิบแปด ก้อน รู้ต้นตอเนี่ยโอ้โหไม่แปลกใจคุณผู้ชมค่ะเกิดจากการที่เธอเองเนี่ยไปกินผลไม้ชนิดนี้ค่ะ ในเว็บไซต์ Daily Mail นะคะมีการออกมารายงานค่ะว่าแพทย์คนหนึ่งในตุรกีเนี่ยออกมาเตือนถึงภัยอันตรายที่อาจจะส่งผลถึงชีวิตได้จากการกินเมล็ดผลไม้หลายคนนะโอ้ไม่เป็นไรหรอกหรือกุศโลบายบอกนิดๆหน่อยๆกินเข้าไปมันไม่ไม่ไปงอกในท้องหรอกแต่อันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวนะคะเพราะว่าเผยให้เห็นเป็นสีดำๆที่สะสมอยู่ในระบบย่อยอาหารของคุณยายชื่อว่าคุณยายอาย คุณยายอายเนี่ยเป็นผู้ป่วยวัย เก้าสิบสอง ปีค่ะซึ่งทางด้านของศัลยแพทย์ได้มีการนำเอาเมล็ดอินทผลัม ยี่สิบแปด เม็ด เม็ดมะกอกอีก สามสิบห้า เม็ดนะคะรวมถึงก้อนเนื้อที่มันคล้ายๆหินน่ะอาจจะเป็นคล้ายๆนิ่วนะเป็นแข็งๆนะคะขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยอีกห้าก้อน เอาออกมาจากกระเพาะแล้วก็ลำไส้ของคุณยายท่านนี้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าก้อนหินเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ต้องบอกว่า เม็ดของอินทผลัมคุณผู้ชมคะมันหลายเม็ดเนาะรวมตัวกันจนกลายเป็นว่าเป็นมวลใหญ่สะสมค่ะคือมันก็คงติดติดติดกันเป็นก้อนๆแข็งๆนะคะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หก เซนติเมตรโอ้ก็ก็ไม่น้อยนะคะก็ใหญ่อยู่เหมือนกันก็ไม่ทราบว่าคุณยายอายรายนี้ได้มีการกลืนเมล็ดผลไม้ชนิดเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วจนมันไปสะสมกันเป็นก้อนๆแข็งขึ้นมานะคะแต่เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีก้อนหินขนาดสี่เซน สี่เซนติเมตรคุณผู้ชมเข้าไปอุดในลำไส้เล็กอีกไอ้ก้อนหินก้อนนี้เลยค่ะมันทำให้เกิดรูในลำไส้ซึ่งทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเน่าเน่าเสียเลยค่ะเกิดเป็นอาการบาดเจ็บที่ต้องเรียกได้ว่ามันอาจไปถึงชีวิตได้เหมือนกันคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของคุณยายค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยลูกๆของเธอเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่คุณยายเนี่ยบ่นกับลูกบอกว่า ไม่ไหวเลยอ่ะมันปวดท้องแล้วคุณยายเองก็เริ่มมีอาการอาเจียนไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้วคุณลูกก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล แพทย์ที่ตรวจสอบเนี่ยก็ส่งเธอตัวไปส่งตัวเธอเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งจนกระทั่งได้รับการตรวจด้วยเครื่อง ซี ที สแกน หลังจากที่ตรวจด้วยเครื่อง ซี ที สแกนนะคะทำให้เห็นว่าในท้องของคุณยายในกระเพาะของคุณยายเนี่ยมันมีเมล็ดของผลไม้ขนาดเล็กๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยหลายสิบเม็ดด้วยกันที่ไปอยู่ในนั้น รวมถึงมีก้อนเนื้อคล้ายๆกับหินขนาดใหญ่อีกห้าก้อนนะที่มันสะสมกันจนเป็นก้อนแข็งค่ะ แพทย์ก็เลยรีบพาคุณยายเนี่ยไปผ่าตัดโดยด่วน โดยใช้เวลาในการผ่าตัดเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงได้ในการผ่านะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ย คุณหมอก็จะมีการเอาส่วนที่ได้รับความเสียหายของลำไส้เนี่ยตัดทิ้งไปนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีการเชื่อมต่อเนื้อเยื่อที่แข็งแรงกลับเข้าไปใหม่ ไม่พอค่ะ ก็มีการเอาเมล็ดนะคะ ที่อยู่ในท้องของคุณยายรวมถึงก้อนหินที่มันเป็นสโตนทั้งหมดเนี่ยแข็งๆเนี่ยเอาออกจากกระเพาะของคุณยายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลำไส้หรือกระเพาะอาหารก็แล้วแต่ จนทำให้คุณยายเนี่ยด้วยความที่นานเนาะผ่าตัดนานต้องพักฟื้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ต่ออีกห้าวันเพื่อดูอาการหลังจากการผ่าตัด ทีนี้ค่ะทางด้านของคุณยายเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลยกินอินทผลัมชอบแล้วก็ชอบมะกอกมากๆเลยก็กินเม็ดเข้าไปด้วยไม่ได้กินแต่เนื้อเอาเม็ดเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็มักจะกลืนเมล็ดเสมอ ลูกสาวก็บอกนะก็เตือนแล้วนะแต่คนแก่เนาะดื้อแม่คะคายเมล็ดออกเถอะอย่าไปกินมันเลยแต่คุณยายบอกไม่ พูดไม่ทันขาดคำค่ะเพราะลูกบอกไม่อ่าบอกอย่ากินเลยแม่กลืนเลยค่ะจนเมื่อเวลาผ่านไปนะคะคุณยายก็ไม่สามารถกินขนมปังหรือเริ่มกินน้ำไม่ได้ละเพราะมันเริ่มแบบ จุกอยู่ที่คอมันเริ่มติดคอแล้วกลืนอะไรมันก็ไม่ค่อยย่อยแล้วนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยคือหลังจากที่ผ่านประสบการณ์ที่มันน่ากลัวแบบนี้คุณยายเขาก็ตัดสินใจบอกนะคะว่าต่อไปนี้ไม่เอาละเข็ดจะไม่แตะมันอีกต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วฉันจะไม่แตะไอ้พวกอินทผลัมแล้วก็มะกอกอีกเลยคุณยายมันกินได้ค่ะเพียงแต่ว่าคุณยายอย่าไปกินเม็ดมันนะคะคือเธอก็บอกว่าต่อไปเนี้ยจะทำการแยกเม็ดละเออแล้วก็ความผิดของของเนี่ยก็คือฉันเองเนี่ยแหละเออจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะเตือนไม่มีใครควรที่จะกินเมล็ดแบบนี้เข้าไปอีกไม่เพียงเท่านี้ค่ะทางด้านของดอกเตอร์อิลฮานนะคะเป็นศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลที่คุณยายเนี่ยรักษาอยู่เขาก็มีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าคุณยายเนี่ยถือว่าโชคดีนะ ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์ได้ทันเพราะเรื่องนี้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเสียชีวิตนะคะจากการติดเชื้อในกระแสเลือดและประกอบกับการที่คุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วไอ้สโตนเนี่ยบางทีถ้ามันเอาออกมามันก็ค่อนข้างจะลำบากนะใช้เวลาในการผ่าตัดค่อนข้างจะนานโอ้โหเรียกได้ว่าถือว่าเป็นความโชคดีของคุณยายจริงๆค่ะไม่งั้นนะคะถ้าไม่ตรวจเจอก่อนหรือหรือว่าถ้าปล่อยให้มันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยไม่นึกเหมือนกันค่ะว่าจะผ่าทันหรือเปล่านะโชคดีที่คุณยายรอดมาได้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ